สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายวิชา CANVA 01 เสกกราฟิกสุดปังง่ายๆด้วย Canva กันนะคะ ค่ะ โดยผู้สอนนะคะคือ ingtawan suwansupa นะคะ นักศึกษาปริญญาโทเทคโนโลยีการเรียนรู้และสื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีค่ะ ค่ะ วัตถุประสงค์เชิงพฤติกรรมของรายวิชา CANVA 01 นะคะ ข้อที่ 1 ก็คือ ผู้เรียนสามารถอธิบายความสำคัญของงานกราฟิก คุณค่าของงานกราฟิก และวิเคราะห์ปัญหาของการออกแบบงานกราฟิกได้นะคะ 2. ผู้เรียนสามารถวิเคราะห์และเลือกใช้ประเภทของงานกราฟิกในเว็บไซต์ Canva ได้อย่างเหมาะสมนะคะ 3. ผู้เรียนสามารถใช้เครื่องมือต่างๆในเว็บไซต์ Canva เพื่อการออกแบบกราฟิกได้ และ 4. ผู้เรียนสามารถออกแบบและจัดทำงานกราฟิกผ่านเว็บไซต์ Canva ในการออกแบบสื่อการสอนค่ะ เนื้อหาที่สอนในรายวิชา CANVA 01 นี้นะคะ จะมีทั้งหมด 6 หัวข้อด้วยกันนะคะ โดยหัวข้อที่ 1 ก็คือกราฟิกนี่มันยังไงกันแน่ เราจะมาพูดถึงความหมายของกราฟิก ความสำคัญ คุณค่า และปัญหาของการออกแบบงานกราฟิกนะคะ บทที่ 2 Canva คืออะไรกันนะ เราจะมาพูดถึงการแนะนำเว็บไซต์ Canva ให้ทุกคนได้รู้จักนะคะ การสมัครเข้าใช้งานในเว็บไซต์ การลงทะเบียน การเข้าสู่ระบบ และแนะนำประเภทของกราฟิกที่มีใน Canva ค่ะ ส่วนบทที่ 3 นะคะ เครื่องมือในการออกแบบกราฟิกใน Canva ทำยังไงให้สุดปัง เราจะมาแนะนำเครื่องมือและวิธีการใช้งานเครื่องมือในการออกแบบชิ้นงานกราฟิกในเว็บไซต์ Canva กันค่ะ ข้อที่ 4 จะสอนอีกกี่ครั้งก็เลิศด้วย Presentation จาก Canva นะคะ โดยเราจะมาสอนการออกแบบ Presentation หรืองานนำเสนอใน Canva กันค่ะ ส่วนที่ 5 นะคะ ออกแบบปกหนังสือให้น่าอ่านด้วย Book Cover จาก Canva เราจะมาสอนการออกแบบปกหนังสือหรือว่าหนังสือรุ่นที่ใช้คำว่า Book Cover ใน Canva กันนะคะ และข้อ 6 ค่ะ เปลี่ยนใบงานให้น่าทำด้วย Worksheet จาก Canva นะคะ เราจะมาสอนการออกแบบ Worksheet ใน Canva กันค่ะ กิจกรรมในรายวิชาและการวัดผลนะคะ เราจะมีกิจกรรมแลกเปลี่ยนความรู้ผ่านกระทู้ การสนทนาและการสำรวจนะคะ มีแบบทดสอบก่อนเรียนและแบบทดสอบหลังเรียนนะคะ โดยแบบทดสอบหลังเรียนจะมีค่าคะแนน 70% นะคะ และมีชิ้นงานหลังเรียน 30% จำนวน 3 ชิ้นงานได้แก่ Presentation Book Cover และ Worksheet ค่ะ โดยผู้เรียนนะคะต้องมีคะแนนไม่ต่ำกว่า 60% จะถือว่าผ่านเกณฑ์ค่ะ ยังไงเรามาตามเรียนในรายวิชานี้กันต่อไปได้เลยนะคะ